สวัสดีครับทุกคน สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้ฝนตกหนักทั้งคืนเลยนะครับ ฝนตกนะ น้ำก็ได้น้ำในไหนาเลยนะครับ นี่ ฝนตกก็กางเต็นท์นะ ว่าจะเอาไว้จอดรถนะ จอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ฝนตกแฮงคักพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เปียกคัก ถนนก็เละเลย เปียกฝน บรรยากาศทุ่งนาบ้านเรา เละเบิดเลย น้องมังคุดก็อยู่นี่ ใส่เสื้อด้วย โอ้ โก้ขนาดเลย มังคุดคนโก้ เรียบร้อยนะครับ
หนาวๆ นะคะ อากาศเย็นเลย
หนาวเหรอลูก หือ หือ หนูนอนตรงนี้มาลูก สบายไหมลูก เอา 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 โตบักใหญ่เลย หัวบักใหญ่เลย วันนี้เราจะเดินทางไปมุกดาหารกัน น้องมังคุดจะไปด้วยไหม หือ หือ ไปนำบ่ลูก หือ ไปด้วยไหมลูก หือ ไปด้วยไหมลูก หือ น่ารักจัง
ไปไหนไปด้วยลูก
ส่วนข้างบ้านเรานะ ดินก็ไม่แห้งสักทีก็เทพื้นไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่แน่นนะ พอดีแหละ ตกคักๆ เลย เอ้า ดินจะได้แน่นแน่นคักๆ เลย นี่นะครับทุกคน บรรยากาศข้างบ้าน เดี๋ยวพาไปดูหลังบ้านกันนะครับ นี่หลังบ้าน เบียร์ก็กำลังซักผ้าอ้อมให้ลูกทุกคน นี่หลังบ้านนะครับ โอ้ สุดยอดเลย เขียวครับ ฝนตก หลายคนก็สงสัยทำไมบ่าวเบียร์ถึงไม่เอาตู้เย็นมาไว้ตรงนี้นะครับ เอาเครื่องซักผ้าไว้ตรงนี้นะ ก็คือ ถ้าตู้เย็นมาไว้ตรงนี้นะครับ จะบังวิวตรงนี้เลย จะบังหน้าต่างด้วยนะครับ ก็เลยเอาเครื่องซักผ้าไว้ตรงนี้นะครับ มันจะไม่บังวิวนะครับ ตู้เย็นก็เอาไว้ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าหันหน้าออกมานะครับ ทุกคนมันจะแคบนะครับ มันจะแคบ เพราะเราจะเอาของไว้ตรงนี้นะครับ พวกเสื้อผงเสื้อผ้านะ ก็ยังจัดยังไม่เป็นระเบียบเท่าไหร่นะครับ ก็เลยตู้เย็นไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ คุณก็สงสัยกันนะครับ ก็เลย ตอบในคลิปนี้เลยนะครับผม นะฮะมันก็เป็นแบบนี้นะก็ เพราะว่าครัวเราทำก็ไม่ใหญ่นะครับทำแบบพอดี เพราะว่าเราจะทำครัวนอกบ้านอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ทำแบบว่า แบบกินเมนูง่ายๆนะ ครับ แบบสำหรับอยู่คนเดียวนะ จะทำด้านนอกอีกอยู่นะครับผมก็งบเราก็ยังมีเท่านี้ก็เลยทำ เท่านี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่า งบเรายังมีไม่เยอะนะครับผม นะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดู น้องกัจจัง น้องกัจจังก็ยังไม่ตื่นเลย
ตื่นไหมคะ
เพิ่งนอนมาลูก เพิ่งนอนเหรอลูก น้องกัจจังก็นอนเมื่อคืนก็ 2-3 รอบ เยี่ยวแล้วก็ขี้ด้วย เสียงใครมากวนหนูเนี่ยหนูกำลังนอนมาลูก FC คิดถึงหนู พ่อต้องมาถ่ายให้ FC ดูทุกเช้าเลยนะเนี่ย ทักทายละทักทายละ โชว์หน้าหน่อยเร็ว หันหน้ามาโชว์แล้ว FC คิดถึงหนูนะเนี่ย อันอีตาเนี่ยเรามาซื้อมาติวซื้อไก่แล้วเป็นเบิ่งหมอดูนะที่เรามาซื้อไก่100อะนะ บ่ละเอียดนะ ตานั่นนะ แล้วว่า ได้ลูกดีอยู่แล้วว่า บุญศูนย์รวมบุญนี่
ฮะ
ศูนย์รวมบุญอุปถัมภ์พ่อแม่
โอ้
โอ้โห
มันเป็นพ่อแม่อุปถัมภ์เหรอลูก
หนูเกิดวันที่19สิงหาค่ะนะลูกนะ เนี่ย19สิงหาพอเด้อ ตอนแรกพ่อคิดว่าวันที่9คิดว่าเพิ่นจะออกก่อนนะเนาะ
ภรรยามันเกิดมื้อเดียวกันก็พอแล้ว
เกิดวันที่19โอ้ยห่างกับแม่นิดเดียวเองลูกเนาะ
เดี๋ยวเราจัดวันเกิดวันหนูเลยนะลูกนะ
จัดวันเกิดพร้อมกันเลยนะกับแม่นะ พอดีเดี๋ยวพ่อก็ได้จัดครั้งเดียวให้หนูด้วยจบเลย นอนฟังมาลูก โอ้ เห็นไหม เต็มจอเลย หนูจะนอนนะ มากวนหนูบ่ลูก โอ้ คิ้วเริ่มหนาแล้วติ๋ว
อีกน้อยมันจะเปลี่ยนหน้าทุกๆ 7 มื้อเด้
มา หนูจะเปลี่ยนหน้าอะไรเนี่ย พ่อจะจำได้ไหมเนี่ย พ่อจำหน้าหนูได้ไหมเนี่ย ที่นอนก็นิ่มทุกคนนะครับ มีหมอนเนาะ สมัยหน่อยเบียร์ไปนอนนี่เด้อ หนูก็มาอยู่บ้านใหม่เลยนะลูกนะ วันนี้จะไปเที่ยวมุกดาหารกันนะลูกนะ วันนี้นะ เดินทางอีกแล้ว อย่าลืมเตือนท่านหลวงพ่อเด้อ เตือนติ๊กผมบอกไป
ยากระติกเหรอ
ซื้อไว้อีกตัวหนึ่งเลย คุณนั่น ไปเบิ่งกันละ คุณแม่ก็กำลังปั๊มนมให้อยู่ ลูกก็นอน น้องมงคลก็นอน <laughs> ขี้ดื้อเอ้ย น้องมงคลก็นอนอยู่ฝั่งโน้น น้องมงคลนะ เห็นไหม
หนาวเลยนี่ สั่นงอกงอกอยู่นี่
มา
ลมเข้ามา
สั่นแล้วไปเล่นน้ำ เปิดประตูให้ไปขี้ไปเยี่ยวมาเล่นน้ำ อ่ะลูก นอนนอน ใส่หมูกรอบด้วย
มาปิดประตูที่ไหน สั่น
อันนี้ก็อย่าให้พ่อมากอดแล้วลูก มันไหนไม่ได้เปิดแอร์เนี่ย โอ้ มา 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 หนาวบ่ลูก ผู้ดังวันนั้นนะเนาะ หนูจะนอนนี่กะ อย่ามากวนหนู มา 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 พ่อจับหน่อย พ่อจับหน่อย หนูจะนอน พ่ออย่ามากวนหนู ลูกสาวคนโตนี่นะ ลูกสาวคนโตขี้ดื้อมากเลย ลูกสาวคนโต หมุนพ่อนะ มา หมุนพ่อแล้ว มาหมุนเลย หมุนพ่อกันแล้ว เอา อุ่นไหมล่ะลูก ฝนก็ตกนะครับวันนี้ ฝนตก บ้านเราก็ยังรกๆ อยู่นะครับ ยังไม่จัด เพราะว่าบ่ได้เอาของเข้าไปในห้องนะ มานอนรวมกันตรงนี้นะครับ เพราะว่าเข้ากรรมเนี่ยค่ะ ต้องนอน 8 วัน ให้นะครับ มีมุ้งมีม่านนอน โอ้ หลับคักเลยล่ะ สองสามมื้อมานี่ นอนหลับสบายเลยครับ มันก็กว้าง นั่งเล่น มังคุดอะไรเนี่ย เบิ่ง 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 โอ้ย สินอนอย่างเดียวเลยก็ได้ หนูชื่อมังคุดค่ะ มังคุดก็รักเหมือนกันนะครับทุกคน แต่หนูโตแล้ว ตอนแรกว่าเลี้ยง 3 เดือนนะฮะ 3 เดือน 4 เดือนจะให้นอนนอกบ้านเนี่ย ตอนนี้เอาไปมาติด ให้นอนนำตลอดเลย เพราะเราเป็นนักล่านะฮะ หมานักล่านะทุกคน เสียงเห่าเนี่ย โอ้ย อย่าให้เว้า พลังเสียงนี่สุดยอด มังคุดนะฮะ นอนลูกนอน คุณแม่ก็เดินไปเดินมา เจ็บแผลอยู่บ่ล่ะ ที่ยังซื้อของได้บ่ล่ะ อย่างน้อยก็ได้ซิงค์ยังดีเด้ ซิงค์ใส่หม้อล้างจานนะ ซิงค์อันนั้นน่ะ ใหญ่ๆ นะ ฝึกย่างบ่อยๆ เลยทุกคน ติดสมุนไพรฮากไม้ เอาเก้าอี้ดีๆ บ่ล่ะ ซื้อมาเก้าอี้นั่ง
ซื้อเก้าอี้แบบครัวอยู่มุกหั้นจะมาไว้ห้องหั้นจักสองโต เผื่อเจ้าอยากนั่งกินข้าวนำโต๊ะนะ แล้วก็เผื่อเฮาอยากนั่งกินนะ ไปอยู่ครัวนะ โต๊ะละ 300
ซื้อโซฟานำได้บ่ล่ะ
เบิ่งก่อน เพราะว่ามาบ่ได้คือเก่า เราฝนตก
เงินมันมีไว้ก่อน โซฟาฟ้าวซื้อบ่ล่ะ เขาว่าแล้วเฮ็ดบุญบ้านบ่ล่ะ
แม่นอยู่
มีหยังไว้ หลังจากแล้วบุญบ้านเนาะ เขาว่ากัน ตอนนั้นต้องเคลียร์เบิดออกเบิดเลย โล่ง อันนั้นมันเป็นพระ
เอาเก้าอี้ก็ได้ สักโตหนึ่ง
ทุกคน คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคน สวัสดีครับ